สวัสดีค่ะ พี่ปุ้ยขวัญจิตสุเรียทรัพย์อนันต์สุโขทัยเอเจนซี่ ในสถานการณ์ที่มีการระบาดของไวรัสโคโรนาแบบนี้ สิ่งที่เราสามารถที่จะทำได้ก็คือ การดูแลสุขอนามัยส่วนบุคคล ไม่ว่าจะเป็นการล้างมือ การใส่แมสเพื่อป้องกันตนเอง รวมถึงแพร่กระจายเชื้อไปสู่ผู้อื่นนะคะ และก็รวมถึงยึดหลัก Social Distancing ด้วยนะคะ วันนี้พี่ปุ้ยมี สาม เคล็ดลับง่ายๆ ในการป้องกันตัวเราเองให้ห่างไกลจากโควิด สิบเก้า ค่ะ สิ่งที่เราสามารถที่จะทำได้เลยก็คือ การสร้างความแข็งแรงหรือสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายค่ะ มี สาม วิธีง่ายๆนะคะ ข้อที่หนึ่งก็คือการพักผ่อนให้เพียงพอในแต่ละวันอย่างน้อย เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงค่ะ และอันที่สอง รับประทานอาหารที่มีวิตามิน ให้เพียงพอกับร่างกายนะคะ โดยเฉพาะกลุ่มวิตามินซีพวกนี้นะคะ เพราะว่าถ้าเรารับประทานวิตามินซีเข้าไป มันจะทำให้เม็ดเลือดขาวเนี่ยมีความสามารถในการดักจับกินเชื้อโรคต่างๆได้มากขึ้นนะคะ รวมไปถึงพวกวิตามิน D complex วิตามิน B พวกนี้นะคะ ซึ่งจะพบมากในพวกผักผลไม้เป็นต้นนะคะ และข้อที่สาม ข้อสุดท้ายก็คือการงดทานอาหารที่เป็นน้ำตาลนะคะ เช่นพวกน้ำอัดลมนะคะ เพราะว่าอะไร กลุ่มไวรัสโคโรนาเนี่ยมันจะมีชีวิตอยู่ได้ เพราะมันเป็น living organism นั่นก็คือมันจะ กินพวกน้ำตาลเป็นอาหาร เราจะสังเกตเห็นว่าในอุบัติการณ์การเสียชีวิตอ่ะ เราจะพบว่าผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวานนะคะ จะมีการติดเชื้อแล้วก็เสียชีวิตง่ายกว่าคนที่มีร่างกายแข็งแรงนะคะ สำหรับตัวที่พี่ปุ้ยใช้ที่เพิ่มความแข็งแรงให้กับร่างกายนะคะ นอกเหนือจากวิตามินซีที่พี่ปุ้ยเคยพูดในคลิปที่ผ่านมาแล้ว ยังมีอีกหนึ่งตัวนะคะ นั่นก็คือใบอ่อนข้าวสาลีหรือวีทกราสนะคะ ตัวนี้เนี่ยมันช่วยสร้างความแข็งแรงให้ร่างกายเรายังไง ในใบอ่อนข้าวสาลีเนี่ยมันจะมีสารที่เรียกว่าฮีมนะคะ ซึ่งร่างกายเนี่ยจะนำไปใช้ในการสร้างฮีโมโกลบินในเม็ดเลือดแดงนะคะทำให้ระบบไหลเวียนเลือดของเราเนี่ยมีปริมาณออกซิเจนสูง เนื้อเยื่อตรงไหนที่มันได้รับออกซิเจนสูงมันก็จะค่อยๆฟื้นฟูเซลล์ได้ดีขึ้นนะคะ ร่างกายเราก็จะแข็งแรงค่ะ และนอกเหนือจากนั้นมันยังอุดมไปด้วยวิตามินต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น A B C K นะคะ หรือแร่ธาตุกรดอะมิโน สิบเจ็ด ตัวนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าร่างกายของเราอ่ะได้รับวิตามินสม่ำเสมอนะคะ มันก็จะแข็งแรงมีภูมิต้านทาน สามารถต้านและป้องกันโควิดได้ วีทกราสยังช่วยปรับระดับน้ำตาลในกระแสเลือดให้อยู่ในภาวะสมดุล เหมาะสำหรับคนที่เป็นโรคเบาหวานมากๆเลยนะคะ และเอนไซม์ในใบอ่อนข้าวสาลี มันจะช่วยลดกรดในกระเพาะอาหาร และทำให้การทำงานของลำไส้ดีมากขึ้น เพราะมันมีสารตัวหนึ่งที่เรียกว่าฟรุกโตโอลิโกแซคคาไรด์นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะมีในใบอ่อนข้าวสาลี ซึ่งประโยชน์ของมันมากมายเหลือเกิน เอาไว้วันหลังเดี๋ยวพี่ปุ้ยมาเล่าสู่กันฟังนะคะ พี่ปุ้ยรับประทานวันละ หนึ่งถึงสอง ซองนะคะ ตอนท้องว่างนี่ค่ะ มันจะทำให้ร่างกายเราสดชื่น แล้วก็สร้างความแข็งแรงให้กับร่างกายนะคะ ถ้าท่านใดต้องการข้อมูลเพิ่มเติม สามารถที่จะ inbox เข้ามาหาพี่ปุ้ยได้ที่เพจซูเรียนทรัพย์อนันต์สุโขทัยเอเจนซี่ และถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปให้คนที่เรารักด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ